โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาแจก Texture Pack X-ray หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดสี่สิบเอ็ด นะครับผมนะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมนะ Texture Pack นี้ก็ช่วยหาแร่ของแล้วแต่บางคนเลยนะครับผมนะ แล้วแต่สะดวกสบายของท่านผู้ชมเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูวิธีการใส่ Texture Pack แบบเล่นในเซิร์ฟไหนก็เห็นนะครับผมนะ ก็มาที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็หาคำว่า global resource นะครับผมนะไม่รู้อ่านถูกไหมผมไม่แค่เก่งภาษาอังกฤษด้วยไงเออแล้วกด my pack ไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมนะ ก็กดใส่เข้าไปเลยนะครับผมนะ กดใส่เข้าไปเลย พอใส่แล้วหน้าตาก็จะได้แบบนี้นะครับผมนะ ถ้าคุณผู้ชมดูไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะอ่าผมอัดแล้วผมอยากให้มันเต็มหน้าจอแบบนี้ครับ อันนี้ก็อะไรไม่รู้เรื่องของมันครับอ่าแล้วแล้วทีนี้ครับ ผมก็จะพาไปดูในการใส่แบบเล่นเซิร์ฟของเราเองนะครับผมก็คือเราเห็นแต่เซิร์ฟเราไงแบบไปเซิร์ฟอื่นไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเล่นเซิร์ฟเรานี่ก็เห็นนะครับ เดี๋ยวรอมาโหลดสักครู่นะครับผมนะ ให้มันใส่ resource pack ไปก่อน ก็เดี๋ยวผมขอสร้างสร้างโลกใหม่เลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็มาแล้วครับ อ่า นี่ผมขอปรับเป็นครีเอทีฟนะ มันจะได้แบบ อ่า สะดวกสบายนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับผมนะ เป็น Texture Pack ของเราที่เราจะใช้ในการ เอ่อ เอ็กซเรย์นะครับ แค่นี้ครับ ก็ขึ้นแบบนี้ครับ แต่ถ้าใครอยากให้เพื่อนเล่นด้วยครับ มันจะมีติ๊กถูกด้านบนเล็กๆครับ อืม ผมซูมไม่ได้ดิ ซูมแล้วมันจะแตกนะครับ ก็กดติ๊กถูกไปนะครับ ซูมด้านบนนะครับ แล้วเข้าเกมไปเลยนะครับผมนะ อ่า เดี๋ยว ส่วนลิงก์โหลดหรือว่า ลิงก์การสอนครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ ก็ไปหาดูหรือไปหาโหลดกันเองได้นะครับผมนะ เรื่องสอนลง Texture Pack หรือว่า การ เอ้ย การโหลดนี้ไม่ไม่จำเป็นนี่หว่าโอเคครับ ก็รอยาวๆไปครับผมนะจะเสร็จแล้วครับ ก็รอหน่อยนะครับผม ก็มาแล้วนะครับผม ก็อาจจะเห็นเป็นโล่งๆแบบนี้เลยนะครับผมนะ แต่เราขอขุดลงไปเลยแล้วกัน นี่ครับ ก็ขุดไปเลยครับ โอ้ย เดินไม่ตรงอีก นี่นะครับผมนะ มันก็จะเอ็กซเรย์ประมาณนี้แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวผมลองใส่น้ำยา Night Vision ดูก่อนนะ ขอขุดลงไปลึกอีกหน่อยนะครับ โอเค อ่า น้ำน้ำยา Night Vision อยู่ไหนวะ แล้วก็เอ่อกล้องส่องทางไกลอยู่ไหน ผมขอลองดูก่อนนะครับ มันจะสว่างขึ้นไหมอ่าก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ แต่กล้องส่องทางไกลก็ช่วยได้อยู่นะครับผมนะ ก็ผมว่าน่าจะเอากล้องส่องทางไกลกับอันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปแจก Texture Pack X-ray วันนี้นะครับผมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนทุกคนดูนะครับผมนะ คลิปหน้าอยากให้ผมแจกอะไรก็อย่าลืมเม้นไว้ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมนะ สวัสดีครับ